มันไม่ใช่เรื่อง ที่ประชาชนต้องวิ่งไปหาข้อมูลว่าบ้านเขาจะน้ำท่วมหรือเปล่า แต่ข้อมูลต้องมาหาประชาชนเพราะฉะนั้นผมขอฝากท่านประธานนะครับไปยังคณะรัฐมนตรี บอกพวกเขาให้รีบทะเลาะกันให้เสร็จแล้วมาแก้ปัญหาให้กับประชาชนตามข้อเสนอแนะที่พรรคประชาชนเสนอในวันนี้ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมภัทรพงษ์ลีลภัทรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนจังหวัดเชียงใหม่เขตอำเภอหางดงและอำเภอสัมปะตอง เราพูดกันถึงประเด็นในการบริหารจัดการภัยพิบัติ มีอยู่คำถามหนึ่งครับที่สำคัญมากๆและสำคัญมาตลอด ว่าทำไมประเทศของเราถึงไม่มีการแจ้งเตือนภัยพิบัติจริงๆจังๆกันสักที โดยการแจ้งเตือนที่ผมจะพูดถึงในวันนี้คือการแจ้งเตือนในภาวะฉุกเฉินเพื่อ take action กันจริงๆ การแจ้งเตือนล่วงหน้า30นาที1ชั่วโมง2ชั่วโมง ไม่ใช่การแจ้งเตือนเพื่อเฝ้าระวัง1วัน3วัน7วันอันนั้นคือคนละส่วนกันเลย การแจ้งเตือนไม่ใช่การส่งหนังสือให้กับหน่วยงานราชการแล้วเคลมว่าได้การแจ้งเตือนไปแล้ว การแจ้งเตือนคือการสื่อสารให้กับประชาชนในช่วงวิกฤตให้พวกเขาได้รู้ว่าอีก1ชั่วโมงน้ำจะท่วมบ้านเขาแล้วพวกเขาต้องยกของขึ้นสูงเท่าไหร่ แล้วถ้ามันหนักมากๆเนี่ยพวกเขาต้องอพยพไปที่ไหนอย่างไร อันนี้คือการแจ้งเตือน ซึ่งผมกล้าพูดได้เลย ว่าการแจ้งเตือนไปในประเทศไทยณตอนนี้เท่ากับศูนย์ ท่านประธานทราบไหมครับว่าปัจจุบันเราเจอปัญหาอะไรบ้างกับการแจ้งเตือนเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด หน่วยงานที่ถือข้อมูลไม่มีอำนาจในการแจ้งเตือน หน่วยงานที่มีอำนาจในการแจ้งเตือนกลับไม่มีฐานข้อมูล แล้วเราก็เจอปัญหาที่ว่า ราชการของเราต้องส่งหนังสือกันเป็นทอดๆทอดๆทอดๆกว่าพื้นที่ที่เราต้องการจะแจ้งเตือนได้รับหนังสือนั้นเนี่ยน้ำมันก็ท่วมไปแล้ว แล้วกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่เป็นเจ้าภาพหลักในการแจ้งเตือนในส่วนนี้พวกเขามีหอเตือนภัยอยู่ครับท่านประธาน กว่าพันหอทั่วประเทศ ขนาดใหญ่354หอแล้วก็ขนาดเล็ก674หอ แต่ผมถามเพื่อนสมาชิกและผมถามประชาชนที่ฟังการอภิปรายในวันนี้นะครับ มีใคร เคยได้ยินหอเตือนภัยนี้มันดังไหมครับ ไม่ต้องย้อนไปไกลครับไปดู3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ช่วงปลายปีที่ผ่านมา ประชาชนชาวไทยต้องฟังเสียงหอเตือนภัยแจ้งเตือนจากประเทศมาเลเซียนะครับ จังหวัดภูเก็ตน้ำท่วมช่วงเดือนมิถุนายน ทั้งจังหวัดมีหอเตือนภัยอยู่19หอไม่ดังแม้แต่หอเดียว เอาอาทิตย์ที่แล้วนี่ก็ได้4จังหวัดเชียงรายน่านแพร่พะเยา น้ำท่วมหนักขนาดนั้นทั้ง4จังหวัดนี้มีหอเตือนภัยรวมกันกว่า100หอ มีดังอยู่แค่2หอท่านประธาน100กว่าหอมีดังแค่2 มาถึงตรงนี้หลายคนคงเริ่มตั้งคำถามแล้ว หอมันพังเหรอ ไม่มีงบประมาณในการซ่อมบำรุงเหรอ คำตอบคือไม่ใช่ครับ เพราะผมเพิ่งถามหน่วยงานเมื่อวานนี้ในห้องกรรมาธิการเขาตอบกลับมาว่า มีหอพังทั่วประเทศเนี่ยที่ชำรุดอยู่ทั่วประเทศเลยนะครับแค่13หอ เพราะฉะนั้นปัญหาตอนนี้มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราไม่มีอาวุธ แต่มันอยู่ที่ว่าเรามีอาวุธแต่เราไม่ใช้ มันอยู่ที่การบริหารจัดการแล้วรัฐบาลต้องลงมาดูในส่วนนี้ไม่ใช่ปล่อยให้หน่วยงานทำงานกรมใครกรมมันแบบนี้ แล้วมันก็เกิดปัญหาระหว่างกรมเกิดปัญหาการทำงานระหว่างกระทรวง ผมยกตัวอย่างง่ายๆ1โครงการกับโครงการ Cell Broadcast ระบบการแจ้งเตือนที่จะส่งข้อความไปยังโทรศัพท์มือถือของพวกเรา ที่ถ้าพูดกันตรงๆเลยนะครับตอนนี้เราควรที่จะมีระบบนี้ใช้งานกันได้แล้วด้วยซ้ำไป แต่2กระทรวง กับแย่งกันเป็นเจ้าภาพ กระทรวงมหาดไทยได้รับงบในปี67ไป450ล้าน แต่กระทรวง DE ครับก็อยากจะเป็นเจ้าภาพเหมือนกัน ก็มาตั้งงบคำขอในปี68ไปอีก434ล้าน ท่านประธานทราบไหมครับว่าเราเพิ่งคุยกันเรื่องของงบประมาณเสร็จไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง กระทรวง DE ก็ตัดงบประมาณตัวเองไปแล้ว แต่สิ่งที่เราเสียไปแล้วเรียกกลับคืนมาไม่ได้ คือเวลาและโอกาสไปเกือบปี ถ้าปัญหาเดียวมันไม่ชัด มีอีกปัญหาหนึ่งครับท่านประธาน ปัจจุบันเรามีระเบียบสำนักนายกว่าด้วยการบริหารจัดการการแจ้งเตือนภัยพิบัติแห่งชาติที่ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธานแล้วก็กระทรวงมหาดไทยและกระทรวงดีเป็นรองประธานร่วม แล้วให้ทุกกระทรวงทุกกรมที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการแจ้งเตือนเนี่ยนั่งเป็นคณะกรรมการ ระเบียบนี้ให้อำนาจในการประกาศมาตรการคำสั่งทุกหน่วยงานเพื่อบูรณาการข้อความในการแจ้งเตือนให้กับประชาชนอย่างเร่งด่วน ซึ่งฟังดูเหมือนจะดี กฎหมายก็มีทำไมมันทำอะไรไม่ได้ ท่านประธานทราบไหมครับว่า คณะกรรมการตามระเบียบชุดนี้ มีการประชุมครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่พ.ศ. 2565 ครับ มันชัดเจนไหมครับว่ารัฐบาลชุดนี้ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องรับมือภัยพิบัติเลยแม้แต่นิดเดียว นี่เป็นเพียงแค่ปัญหาส่วนหนึ่ง ที่สะท้อนให้เราเห็นภาพความพังของระบบนี้ ตอนนี้ผมขอเสนอแนวทางในการซ่อมระบบนี้แบบชั่วคราวให้เราสามารถจัดการและเหตุการณ์เหล่านี้ในระยะ2เดือนที่จะถึงนี้ได้ อย่างแรกเลยครับเราต้องจัดทำวอลลุ่ม ในการบัญชาเหตุการณ์ โดยเราใช้ของเดิมที่มีอยู่แล้ว ไม่กี่วันที่ผ่านมาครับรัฐบาลเพิ่งจัดตั้งศูนย์ข้อมูลข่าวสารร่วม หรือว่า Joint Information Center JIC ที่ให้กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยทำหน้าที่สื่อสารประชาสัมพันธ์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับภัยพิบัติ ผ่านช่องทีวี วิทยุและก็โซเชียลมีเดียของ NBT แต่กับเรื่องภัยพิบัติครับท่านประธานเราจะมองแคบๆการสื่อสารแคบๆแบบนี้ไม่ได้ เราต้องยกระดับ JIC ตามมาตรฐานที่มันควรจะเป็นให้ JIC เป็นศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ตรงนี้แล้วทำงานเป็นเนื้อเดียวกันกับแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ เอานักวิเคราะห์จากกรมต่างๆจากหน่วยงานต่างๆเข้ามากรมปภ.กรมชลจิสด้าสสน.กรมทรัพยากรธรณี ให้เขาเข้ามาวิเคราะห์แล้วให้ทุกกรมทุกหน่วยงานที่มีข้อมูลเกี่ยวกับการแจ้งเตือนเนี่ยส่งมาให้ JIC ได้วิเคราะห์แล้วผลิตข้อความการแจ้งเตือนส่งตรงไปยังพื้นที่ที่เราต้องการแจ้งเตือน ส่วนกลางเราส่งตรงให้กรมปภ.แจ้งเตือนผ่านหอเตือนภัยแจ้งเตือนผ่าน SMS หลายคนอาจจะยังไม่ทราบครับประเทศเราได้ทำ MOU ร่วมกับผู้ประกอบกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่ให้พวกเขาแจ้งเตือนส่ง SMS ให้กับประชาชนโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่รัฐบาลไม่เคยใช้ต่างหาก ส่วนภูมิภาคเราส่งตรงให้อำเภอแจ้งเตือนส่วนท้องถิ่นเราส่งตรงให้กับเทศบาลและก็อบต.ในการใช้หอกระจายข่าวแล้วก็ลดกระจายเสียงแจ้งเตือนต่อไป และเมื่อเรามีหอหรือเมื่อเรามีวอลลุ่มเป็น JIC ตรงนี้แล้วเราจัดการข้อมูลตั้งแต่ต้นน้ำเรื่องของแผนที่ความเสี่ยง เรามีแผนข้อมูลแผนการรับมือภัยพิบัติของแต่ละจังหวัดที่เขาทำไว้อยู่แล้วเรามาประเมินกันแล้วมาจัดทำแผนซ้อมรับมือกับภัยพิบัติ ตามพื้นที่ความเสี่ยงนั้นๆแจ้งเตือนแล้วจะทำยังไงต่อศูนย์อพยพแต่ละพื้นที่อยู่ตรงไหน แล้วศูนย์อพยพตรงนี้ได้มาตรฐานหรือไม่ แล้วก็นำข้อมูลต่างๆมาวิเคราะห์ภาพถ่ายทางดาวเทียมแล้วก็ สถานการณ์หน้างานจริงมาวิเคราะห์กันว่าความเสียหายมันอยู่ระดับไหนแล้วบ้านเรือนเสียหายกี่หลังคาเรือน แกแปลงเกษตรเสียหายไปกี่ไร่ แล้วก็มันคำนวณงบประมาณงบกลางภาวะฉุกเฉินที่เราจำเป็นต้องใช้เพื่อรับมือกับสถานการณ์และเยียวยาให้ครอบคลุมทั่วถึงทุกพื้นที่ นี่คือสิ่งที่เราทำได้เลยจากของเดิมที่เรามีอยู่แล้วนะครับ สุดท้ายนี้ครับ บ้านใครไม่เคยน้ำท่วม ไม่มีทางเข้าใจ มันไม่ใช่เรื่อง ที่ประชาชนต้องวิ่งไปหาข้อมูลว่าบ้านเขาจะน้ำท่วมหรือเปล่า แต่ข้อมูลต้องมาหาประชาชนเพราะฉะนั้นผมขอฝากท่านประธานนะครับไปยังคณะรัฐมนตรี บอกพวกเขาให้รีบทะเลาะกันให้เสร็จแล้วมาแก้ปัญหาให้กับประชาชนตามข้อเสนอแนะที่พรรคประชาชนเสนอในวันนี้ขอบคุณท่านประธานครับ